ค่ะก็ก็สวัสดี
เขาถือนำเจ้าหลายบ่
นะครับ FC แต่ว่าถูกทุกงวดเลย
ค่ะ ค่ะก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ทางช่องแตงโมพา
อันซุม FC
ไลค์กดแชร์กดติดตามกด
รวยค่ะ
FC ไต้หวันเขาถือนำบ่
ค่ะมื้อนี้แตงโมพารวยค่ะสิมาตามเจ้ยศเนาะค่ะเนาะค่ะ
FC FC ที่เขาโทรมา
ค่ะได้ยินข่าวว่าเลขเจ้ยศนี่
แค่แนวทาง
เขาถือเขาซื้อล่างซื้อบน
เข้ามาแปดงวดแล้วค่ะ
ใช้วิจารณญาณใน
เขาเอาขึ้นข้างบน
ค่ะ
การรับชมนะครับ
ผู้ละ
งวด
งวดเมื่อกี้เจยศกด
ที่แล้วก็คือศูนย์แปดเนาะค่ะ
เขาถือเฉลี่ยกันแล้วคนถือผู้ละ
ไปเกือบแสนนะฮะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
แปดศูนย์ศูนย์แปด
ค่ะ
เขาเอาล่าง
จั่งใดก็จั่งไป
บนอย่าง
ลงล่าง
ติดตามเจ้ยศนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
เดียวนะครับผม อ่าในคลิปอาจจะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดี
เจย
สวัสดีคร
ศ
ครับ
ค่ะสวัส
ับ
ับ
ดีค่ะ
โอ้ย เป็นจังใดอันเลขเขาอีหลีเนาะมาบนอีหลีเนาะ80แต่ว่าให้มันออกตัวกลับเนาะเจยศ
แม่นถ้าออกตัวตรงนี่โอ้ย
ตัวตรงมันบ่ออก แม่นบ่
ได้ฟ้อน
แม่น อันอันแต่ตกกลับก็ได้ฟ้อนอยู่
ว่า
โอ้
แม่น
ตัวกลับก็ได้ฟ้อนอยู่
ได้ฟ้อนอยู่
ซื้อกลับเอา
ซื้อกลับเอา
สูตรบนเป็นบนเด้เนาะ
แม่น
เคยพลาดบ่ค่ะว่าบนลงล่างนี่เคยบ่
เคยอยู่ เคยแม่นเคย
แม่นบ่ คืองวดมันพลาดนี่เจยศวางไว้เป็นเลขบน
เลขบนมันจะลงล่าง
มันพอออกล่างสิบ่โอ
แม่นเราต้องคือว่าเราอย่าไป้เสียใจมันเว้าเรื่องออกในจำนวนแปดคู่นี่มันจะออกแค่คู่เดียว
โอ้ออกแค่คู่เดียวสิบนหรือล่างเท่านั้น
แม่น สิให้มันควบสิให้มันได้ทั้งบนทั้งล่างนี่บ่ได้มันจะได้อยู่คู่เดียวบ่บนกับล่างเท่านั้นล่ะ
โอ้
สถิติมันมาแบบนั้น
เป็นจั่งซั้น
แต่ว่าคันเราสิตัดออกตัวใดตัวหนึ่งก็บ่ได้อีกล่ะ อันตราย
อันตราย
แม่นเราต้องเอาให้มันหมดซุตัว
ตัดโตมันออกพอดี
อืมแม่น
บ่ได้เงินซ้ำ
สิ่งเลย
แต่ว่าอั่นเราสิได้ดึงว่าตัวนี้เรามักล่ะ ตัวนี้เออ ตัวนี้ตัวนี้จั่งซี้ล่ะเราก็
ครับ
อืม
ดึงมาดึงมาเน้นเอาก็ได้จั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับผม
แต่งวดนี้ก็ยังดึงมาเน้นเอา แต่ว่ามัน คือว่าดึง คือว่ามันเคยออกล่างเราก็ดึงมาซื้อแต่ล่างจั่งซี้นะ
อืม มันออกบน
มันออกบน แต่ว่าเราก็คูณไว้อยู่เรารู้ทันมันแล้ว คือสองเก้างวดบางหั้นมันออกตัวกลับบัดนี้นะ
อืม ได้บ่ได้หลายเนาะงวดว่าหั้น
เลยบ่ได้หลายหั้นออกเก้าสองเบิ่งแหน่
งวดนี้ก็
เจ็บหนักเลย
งวดนี้ได้หลายบ่เจ๊
งวดนี้โอเคอยู่งวดนี้ถือว่าโอเคจ้า
ใครอยู่เนาะโอเคค่ะ
ขึ้นมาจากตึ๊บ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 เกือบเกือบเกือบได้จักหลักวะหนึ่งหน่วยสิบร้อย
ครับ
อืม
พันหมื่นแสนเออเกือบได้หกหลัก
โอ
อื้ม เกือบเกือบได้หกหลัก
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
บัดนี้ หนูยินข่าวว่า อันบูชาหยังมากกว่าค่ะ คือโชคโชคดีทุกงวดเลยตั้งแต่เอามา
ใช่
โอ้
อ๋อท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
โอ
ท้าวเวสสุวรรณ
้ท้าวเวสสุวรรณ
องค์องครักษ์
ครับผม
ผู้เงินเด้นี่เออผู้ให้
เพิ่นให้โชค
อ่า
โชคเด้นี่
ป๊า
อืม
ด
อืม เนี่ย
สิบ่ได้ไปหา
เนี่ย
มาแขวนคอซะบ่น้อบาดนี้
อืม กับอันกับอันพระพิฆเนศ
โอ
หามาเด้อนี่เด้อ
กับพระพิฆ
้
พระ
บูชามา
เนศ
พิฆเนศองค์นั้นพระพิฆเนศ
บ่หลายดอก
อ
ว่าแต่ใดมาว่าแต่ใดว่าแต่ใดเลขหมู่นี้มาเฮาสิเฮ็ดของเฮาเองนี่แหละ
ืม
เราสิขอ
ครับ โอ
ขอ
อันเทว้ ดาก่อน
ถ้า เออ ขอว่าถ้ามันสิแม่นก็ให้ฝันว่ามีแนวใดเฮาก็จั่งสิโอเคกันนะติเฮาจั่งสิกล้าทุ่ม
จั่งซื้อ คันซั้นบ่ซื้อ
แต่ จั่งซั้นเราก็สิบอกว่าเออบ่คือจั่งซี้นะ
ครับ
แต่ว่าแต่พักอันนี้มาแต่เดือนกันยามานี่ก็เข้ามาตลอดเดะเออ
อืม
โอ้แต่เดือนกันยานะ
อืม
เข้า
ตั้งแต่
ครับเนาะ
จักงวดแล้วค่ะ
เดือนกันยาฮ้วยแต่เดือนกันยาเธอ
อืม
มันออกเดือนละสองเทื่อ
กันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
หลายงวดหรือยัง
มกรา
กุมภาเดือน
ธันวา
ใช่
หกเจ็ดงวด
สิบสองงวด
เจ็ด สิบสอง
สิบสองงวด
อือฮึ
สองสิบสองงวดติด
โอ้
เออ
ก็น่าเหลือเชื่อเนาะครับเนาะ
ครับ
เออ
อืม
ครับ
สิบสองงวด
ป๊า
เราก็ค่อยลุ้นกันไปงวดสิมา
ด แสดงงวดนี้เป็นงวดที่สิบสามบาทนี่งวด
งวดที่สิบสาม
แม่น
โอ
คัก
เราก็ต้อง
้
อีหลี
เออ ได้ไปนำกันคือเก่านั่นล่ะ
ครับ ก็มาลุ้นไปพร้อมกันเนาะครับ
อืม
เออแม่น
เนาะ
ตั้งแต่เบิกทรัพย์มาอยู่นี่ยังบ่นำจักเที่ยคุ้มให้ซื้อ
โอ
คุ้มให้ซื้อแหมสอ้งเก้ายังคุ้มให้ซื้อตัวเดียวก็ยังบ่ซื้ออยู่
ครับผม
อืม
เอ้า คันซื้อนำก็สิไปร้อยออกตัวบ่ซื้อนะเลขเพิ่นมันมี
อืม
ครับ
แปดคู่
อืมแปด
โอ
ค่ะ
คู่มีแปดคู่เด้อจ้ะ
เบิกท้รัพย์อะบ่กล้าให้ซื้อ
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่น
อืม
แยกบนแยกล่างให้
โอ
ว่าว่า
นะครับ
้
แต่ว่าแต่มั่นใจซุมนี้ก็คือ
อืมเพิ่นแยกบนแยกล่างให้
ขอให้มั่นใจอีหลี
อืม
อืมแต่เรายังมั่นใจ
ครับ
เอ้า งวดนี้ล่ะสิมั่นใจนำ
แต่แต่กี้บ่เชื่อเดะแต่กี้บ่เชื่อเดะ
อืม
ซ้อมมาซ้อมมาเฮ็ดมามันมา มันแม่นอีหลี
โอ
อืม
เจ้าข้องก็เลยที่ที่เจ้าของนำซื้อมานี่คืองวดที่ห้าที่นำซื้อมานี่
งวดโอ
งวดที่ห้า
อืม
้ ตั้งแต่เกซื้อมานี่งวดที่ห้า
ที่ ใช่ มีแต่แนมมาแนมมา
แต่ว่าปล่อยมาแล้วสิบเอ็ดงวด
มา
สิบสอง
สิบสองงวด
สองสิบสามงวด
สิบสองงวด
สิบสามงวด โอ้สิบ
เพิ่นได้เลขมาเพิ่นบ่ซื้อนะแต่กี้
สามงวดสิมา
อืม
ครับ
คือว่าแหล้วเนาะเราก็
เพิ่นย้านบ่ออก
เขาหมุนอยู่บางกอกเขาบอกอยู่อุดรคือว่าแหล้วเนาะ
ครับ
แม่น
บัดนี้มันแม่นอีหลีเดะต้องเชื่อ
ผม โอ
จั่งว่าบอกห้มู่เดะให้เชื่อแหน่บอกหมู่เดะไปขายของก็
อืม
ครับ
ให้เชื่อแหน่เขาเจ้าก็โอ๊ยเอาใหม่เด้อสิเชื่อมื้อเช้านี้พากันหลั่งมาเลย
อืม
โอ
อือพากั้น
ครับ
อืม
ก็เลยว่าเออได้ไปโอ๊ยก็ยังแหล้วเนาะซั้นดอกว่าข้อยบ่ได้หายใจอยู่ซั้นดอกว่า
อืม
บอกเขาเจ้านะซื้อแต่ล่างนี่ก็ได้
คือว่าแปลงเอาที่มักก็แล้วกัน
แต่ว่าเรากลับไว้นะเราก็จะได้หลายเพิ่มขึ้นอีกจั่งซี้
คือเจ้ยศเลาย้านพลาดเลาซื้อเบิดซุตัวนั่นแหล้ว
อืม
แต่ไม่พลาด
เว้าเว้าเรื่องเป็นบทเรียนแล้ว
เออ
มันเป็นบทเรียนมาแล้ว
เนาะ
เออ เพิ่น
โอ
อืม
เคยเดะ
อืม
้
ซื้อบ่กลับบัดนี้เพิ่นเสือกออกตัวกลับเพิ่นก็มีจั่งซี้นะ
เออ
เพิ่น
อืม
แม่น
เจอหลายรอบแล้วประสบการณ์เพิ่น
อืม ก็เลยเราสิบ่
ครับ
เพิ่นเลยกลับ
ให้มันฟิวเลยนะ
ถ้า
มันก็เลยเบิดหลาย
ครับ
งวดว่าหั้นยัง
แต่ก็คุ้ม เพราะว่ามันเข้า
อืม
อืม
ถ้ากลับไปก็สิได้น้องแสนพู้นล่ะ
งวด
อืม
อืม ขนาดไม่ได้ก็ได้น้องแสนเนาะเอา
อืม
อืม
ถ้าได้จะขนาดไหนครับ
เหยียบแสนล่ะ
ฮ้วย จะก็จั่งว่า
โอ้
สุดยอดเลยครับ
มั่นใจ
ทุกงวด
มันออกตัวเราบ่มักแม่นบ่
อืม
มันออกตัวอันที่ว่าเราบ่เน้นแม่นบ่เจ๊
แม่น
อืม
อืม
ออกตัวกัน
เพิ่นให้มา 80
ออกตัวกัน
ครับโอ
เด้ มันออก 08 เนาะหั่น
้
เออ ออก08 แต่ว่าเราเรา
เน้นเน้นแห้งเน้นสามแปด
อืม
เราเรา
แปดสามเน้นแห้ง
มักแรง
อืม
เออมักแห้งตัวนั้น
แม่น แต่ว่าเว้าเรื่องว่า คือว่ามันบ่พลาดนะ
ครับ
คือ
ครับ
ให้ซื้อโลดจั่งซี้นะก็อยากให้ได้ซุคนอีหลี
อืม อืม
ก็เหมือนก็เหมือน
อืม
หรือบ่ก็
ที่เรามาต่องวดนะ
อืม
เยยศเน้นแปดให้เลยตัวเดียว
ครับผม โอ
อืม
ต่องวด
หรือบ่
้
เลยครับ
ก็เอาไว้เป็นตารางเบิ่งว่าเลขเรานี่ตรงกันกับในล็อกนี้บ่
ครับผม
เข้าอีหลีของเพิ่นแต่ซองมานี่
ถ้าเอา อืม
อ้าว
อืม
บัดนี้มีเลขมักเลขอันนั้นไปค่ะงวดนี้
ให้เลขมักติ
เออเลขมัก
ครับเลขส่วนตัว
เอาบ่ทันได้เลขแม่นบ่
บ่บ่ทันได้เฮ็ดบ่มีทันมีเวลาอยู่
ยังเด้
อืมค่ะ
ขอเวลาแหน่
เอาเอาเลขมักก็ได้
ครับ
เอ้า
มักตัวใดคิดว่าสิมาเลขมักเลขวิ่ง
เอาเลขมักฝากให้ FC ไปก่อนครับ
อืม
มักตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
เรามักห้า
มักหาเนาะครับเนาะ
มักห้างวดที่แล้วมักตัวใด
เจ้ยศ
มักแปด
เอ้างวดที่แล้วมักแปด
อือ
ครับ
ก็ไหวเติมหนึ่งให้เฉยๆ
มักแปดงวดที่แล้ว
อ่า
เออเพราะยังมีไว้เติมหนึ่งให้เออ
เออแทนที่จะเติมศูนย์
เอ้านี่พ่อไหวเพิ่นมักหนึ่งแปด
เออเนาะเกือบไปเติมศูนย์ให้ติ
เออ
งวดนี้มักหาบ่ครับ
มักห้าจ้ะ
มักห้า
มักห้า
แม่นอยู่งวดที่แล้วเพิ่นมักแปด
อืม
ครับ
เอ้า เจ้าคือมีเส้นดีแท้เจ้ยศมักแปดก็มาแปด
เออ
ครับ มักห้ามักห้า
มักห้าก็สิมาหาเด้งวดนี้
มักห้า
ครับ โอ
คือกันบ่
เอาแล้ว
้
ที่
มักอยู่ครับ
ที่ที่ที่ว่าพี่พี่หยุยถ้าฝันแล้วนี่เข้าตลอดนี่ฝันแบบไหนครับ
มักบ่
เออฝันจั่งใด
เออตาเราฝัน
ฝัน
ฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
เราฝันนี่เรานอนอยู่
ล่ะว่า
อ๋อปันโอ
นี่
เออ
เอาเว้า
ครึ่ง
นอน
้
ฟัง
อยู่นี่
หลับครึ่งตื่นคือจั่งบ่ฝันคือจั่งได้ยินอยู่นี่ล่ะ
ถอดพระออก
เออ
ถอดพระนอน
ไปอาบน้ำก็เลย
ถอดพระปู่เวท
ถอดผ้าขวดเพิ่นไว้แขวนไว้
ครับผม อืม
อาบน้ำใส่เสื้อผ้าแล้วก็ลืม ลืมแขวนนอนก็มานอนล่ะเทิงหลานก็เข้าไปนอนพุ่นล่ะมันบ่ใครนอนง่ายนะไปครึ่งหลับครึ่งตื่น คือจั่งเฮือนเขย่าอยู่จั่งซี้แต่คือจั่งได้ยินคือจั่งคือจั่งแม่นอีหลีคือจั่งบ่แม่นคือจั่งสิแม่นก็คือจั่งเจ้าของหลับคือจั่งแม่นคือจั่งบ่หลับนี่นะ
กึ่งหลับกึ่งตื่น อ่า
มันเผลอแป๊บเดียวฟึบเดียวบ่รู้ว่าไปกับยายไปบนหินรถมันเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ทางมันไปจั่งซี้มันสิขาดครึ่งหนึ่งแม่นบ่
อืม บอกแล้วว่ามีห้า
มันเป็นหลุมแม่นบ่
อืม
รถ รถมันเสียรถเขามันตกลงไป หัวโผล่ขึ้นครึ่งหนึ่งบ่
อืม
เจ้าของเลยสิไปซอยก็เลยย่างอ้อมทั้งหัวรถ คนเห็นคนตายนอนเกลื่อนอยู่เต็มอยู่รถอยู่นั่นน่ะ
โอ้
โอ
เห็นคน้ตาย
อา
รถเจ้าของบ่ครับนี่
บ่รถผู้อื่นเดะ
โอ
มีทะเบี้ยนบ่
รถผู้อื่น เพิ่นบ่ได้เบิ่งซะเพราะเจ้าของตกใจก่อน
บ่ได้เบิ่งทะเบียน
เห็นคนตายหลาย
โอ้
คนตายหลาย
เออ
อื
เอาตีเอาเด้อค่ะ
ม
ก็เลยสะเดิดขึ้นโอ้ยกูฝันตัวนี้มันแบบ
FC โอ้
เอา
อืม
บาดนี้
เราจึงหมวด FC สิตีว่าจั่งใดล่ะ
จังว่า เจ้ยศสิตีว่าจั่งใดบัดนี้
มีศูนย์แหละครับ เสียตายครับ
แต่ว่ารถคันนั้นรู้สึกว่าเป็นวีโก้สีขาวเดะ
อืม
รถคันวีโก้สีขาว
อืม เจ้
อาสิมีคนหนึ่งคนหนึ่งย่างย่างไปแล้ว
เจ้ยศ
อืม
ย่างก่อนไปหน้าเราไปสิไปซอยมันไปเหยียบไปเหยียบ
ผู้ชาย
ไป
อืม
อ่า
เหยียบไปเหยียบท้ายรถ
ก็เป็นห้า
มันพันเดียงลง
อืม
โอ้ตีเป็นห้า
เดียงลงแล้ว ศพบ่เลิงเติงตั้งศพไปเลย
อ๋อห้า
อ่า
อืมผู้ตายนี่มีหญิงผู้ชาย
แล้ว
โอ้ยเทิงผู้หญิงผู้ชายเดะมันหลายเดะ
อืม
คนตาย
สามสี่คนพู้นน่ะ
ศูนย์สิบ่ต่อ
ตาย
เออ
เนื่องบ่
ตายก็ศูนย์บ่เจ๊
เดี๋ยว
ศูนย์สิบ่ต่อเนื่องบ่เรา
เอาไม่ห้าศูนย์บ่
จังวะ
อืม
ผู้ฝันอันเจ้ยศ
เตะเข้าโกเจ้าของเนี่ย
เออ
ตีตีเป็นหาตีเขากูเจ้าของแล้ว
เออเตะกับกูเจ้าของแล้ว เดี๋ยวก็รู้
เออเอา ตีไปก่อน
เดี๋ยวก็รู้
เอาถ้าถ้าเกิดพี่อยู่อีตีจะตีเป็นตัวไหนครับ
ตีบ่เป็น
บ่บ่มั่นใจ
มีแต่เราได้ตี
เออ
เอาถ้าพี่พี่ยศตีตีเป็นตัวไหนครับ
เลข อือ ถ้าศพก็เป็นห้าก็เป็นศูนย์นั่นแหละศพ
ศูนย์
ศูนย์เนาะ
แต่ว่า
เราก็เป็นห้าเป็นหกเท่านั้นตั่วไปกับเราอุ๊ยสี่ห้าศูนย์
เออ
โอ้
เอาเขียนเลยครับเอา
สี่ห้า นั่นได้แล้ว
เอาไปไปกับพี่ยศ
เออไปนำกัน
เออ เราก็เป็นสี่เนาะ
เออ
ครับ
เรานี่สิเป็นห้าเป็นหกนี่
โอ
โอ้ไปน้ำกัน
ไปนำ
้
สี่ห้า
กัน
แต่ว่ามีผมผู้เดียวลงไปเบิ่งก่อน
ศูนย์
โอ
อืม
ไปอยู่เทิงเทิง้
เพราะว่ารถคันนั้นเออ
สี่ห้าศูนย์
สี่หกศูนย์
สี่ห้าศูนย์สี่หกศูนย์
สี่ห้าศูนย์สี่หกศูนย์บ่ครับ
ฝันเออ
เราสิเป็นนำห้านำหกเท่านั้นล่ะตา
อืม
ครับ
เพิ่นตีนี่
ตีซื่อๆเด้อจ้ามัน
ครับ
มีความ
เออ
อันนี้ตีในความ
ฝัน
ในความฝันจ้า
ฝันครับ
อันนี้เป็นความฝันซื่อๆค่ะ
อืมความฝันเนาะ
จ้า แต่ว่าเลขอัน เดี๋ยวขอเวลาก่อน
ให้อัน
สี่ห้าศูนย์สี่หกศูนย์นะครับ
พิจารณาก่อนเนาะเลข
จ้า จ้า
เพราะว่ามันหลายคู่
แต่ว่าเราฝันคิ้วๆเด้ถ้าเราได้ฝัน
อืม
อืม
สุดนั้นมันออกสามหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งสามเราฝันเห็นนางล่ำมันล่ำสุให้เบิ่ง
อ่า
อืม
ล่ำที่แรกยกสี่
อืม
ยกสามแล้วก็ยกหนึ่ง
ครับ
โอ้ฝันแม่นคัก
อืมออกเต็ง
ออกตรงๆเลย
เลย
ตรงๆเลย
อ๋อ
อันนี้ต้องมีแต่ข่อยได้ตี
โอ
อื้ม
อือ
ส่วนมากพี่หยุยฝันนี่จะแตกสามตัวใช่ไหมครับ
แม่นสามตัว
อืม
เอา
แล้วฝันได้ใส่เบ็ด มันออกกันหกสองแปดตีสุดนั้น
อืม
ใส่เบ็ดเฮานี่ตีเบ็ดน่ะเป็นหก
อืม
เออปลาก็สองอยู่แล้วปลาแปดอยู่แล้วไม่ได้สองตัวตรงๆเลย อืมเราฝันน่ะสำคัญให้เราฝัน
โอ้
อืม
แต่ไม่ค่อยฝัน
อืม
แต่บ่ค่อยฝันคันได้ฝันวึบเดียวก็ฝันเนาะเว็บเดียว
อืมบ่อยหวาน มีเนี่ย แป๊บเดียวเลย แค่บ่
ฝันฝันต้องงวดได้กี่นี่
บ่พอ 20 นาทีเลยตึงรับ
ฝันต่องวด
เออต้องงวดฝันเมื่อ
ตึงตื่น
เออต้องงวดครับ
คืนนี่จ้า
ฝันต้องงวดได้ดินี่
อืม
สิบ่
จ้า
จิบ
มีศูนย์อีกบ่คันว่าคนตายมันตีเป็นอย่างอื่นบ่ได้
แม่นศูนย์
ศูนย์ต่อเนื่องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ศูนย์ห้า
ศูนย์ต่อเนื่อง ไปนำกันนี่แหละค่ะไปนำกันก็สิสี่ห้าศูนย์สี่หกศูนย์เป็นจั่งซี้
เอาละ
อืมเอาค่ะฟังไว้ต่องวด
เท่านั้นแหละ เนาะ
แต่พี่ห
จั่ง
ก็
ยุยฝันเนี่ยแตกตลอด
ค่อย
ครับ
เออแตกสามตัวพุ่นเด้อบ่แม่นสองตัวเด้อสามตัวพุ่นเด้อเรา
เออ
โอ
จั่งค่อย้มาลุ้นเลขใส่กันเนาะ
อืม
เดี๋ยว
กับ
สุด
ก็มาลุ้น
เจ้ยศ
สุดอันเจ็ดหนึ่ง
เลขไหม
ครับ
อันเจ็ดหนึ่งห้าติหรือห้าหนึ่งเจ็ดที่เราเว้าสู่ฟังน่ะโบ
ค่ะค่ะ
ครับ
เออแล้วฝันเห็นอยู่หัวพญาอยู่หัวงูพุ่นน่ะ
โอ
อื
เราน่ะ
้
ม
เป็นคนที่ใจร้อนซึก
โอ้งวดนั้นพลาดอย่างจังเลย
พลาด ถ้าเกิดมีสติ
ถ้าได้งวดนั้นเนี่ยบ่ต่ำกว่าแสนปลายนะ
เขาเขา
ครับ
อืม
เขาไปเบิ่งดวงน่ะ
ได้สามตัวเลยล่ะ
ไม่ใช่สามตัวตัวละพันคุณตาหกประตู
อืม
อื
อืม
ม
พลาด เพราะว่าเป็นคนที่ใจร้อน เขาเขาจะว่าจะใจร้อนหันใจร้อนน่ะสิเป็นจั่งซี้
อืม
ที่จริงหั้นน่ะ
เจ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้
หนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้เนาะ
โอ้เสียดายมากเลย
อืมอืมแม่นแม่นแม่นเจ็ดห้าศูนย์น่ะบ่
คิดเบิ่งโลดเจ็ดเจ็ดห้ามันออกเจ็ดหนึ่งห้าเนาะ
โอ้จื่อ
ครับผม
คิดเบิ่งโลด
ได้แล้วงวดเจ็ดห้าศูนย์
เออเจ็ดหนึ่งห้า
ค่ะ
เราซื้อเจ็ดเจ็ดห้า
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนี่ล่ะสำคัญ
อืม
อยู่หัวงูแดงจึ่งครึ่งเลยเดะ
อื
อื
เราฝัน
ม
ม คือเพิ่นฝันงวดนั้นกับเข้าสามตัว
เข้าสามตัว
งวดนี้สิบ่มาสามตัวอยู่บ่
สาธุ
รุ่นเลขเจ้ยศใส่กันเนาะกับ
เดี๋ยว อา
ครับ
พี่หยุยเนาะค่ะ
ขอเดี๋ยวเราสิขออยู่
แฟนเป็นแฟนของพี่ยศ
เป็นแฟนพี่ยศ
โอ
ครับ
อา
เพิ่นสิ้เก่งนำกันล่ะค่ะ
ครับ คือผู้
เออผัวได้เมีย
ที่ คือผู้นี่ครับเพิ่นฝันแม่นผู้นี้เพิ่นเป็นฝันแม่น
เออเพิ่นฝันแม่น
ที่
ครับ
เพราะ
เออเว้าเรื่อง
ผม
ปรึกษา
ว่ามาทีไรแกไม่เคยเล่าความฝันให้ฟัง
เพิ่นฝันแม่น
ครับ
ถ้านอกจากแก
อืม
เออ
จะฝันได้จริงๆแก
อืม
โอ้
ถึงจะเล่า
อันนี้ต่อฝันตัวงวดเลย
เอาล้าง
แม่ครับ
ครับ
เลยต่องวดเลยล่ะ
อ่า
โอ้คักๆจ้ะ
ครับ
อืม
โอ้ถือว่าสองเด้ง
ครับสองเด้งเลยเด้ครับเนี่ย
จ้า
ปล่อยตัวงวดเลย ครับผม
จังค่อยมาถาฟังเลขเจ้ยศเนาะให้เพิ่น
ครับ
จ้า
ได้มีโอกาสได้ไปเก่งไปหยังก่อนค่ะเอามื้อนี้
ครับ ครับผม
เฮ็ดก่อนเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้
คร
บ่เกิน
จ้า
อ
บ่เกินห้ามื้อดอกครับผม
ับขอบคุณหลาย ๆครับ
จ้า
แนวทางครับ
จ้า
บ่เกินสี่ห้ามื้อดอก
ครับ ครับผม
ค่ะ
กันนี้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาตัวดีไป
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาเอาเน้นๆ
อันนี้เป็นเลขความฝันของมันเด้อครับ เด้อเจยศเพิ่นได้ตี
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเจ้ยศฝันแม่นเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนแฟนเพิ่นก็ฝันต่องวดค่ะ ค่ะเลขที่เพิ่นมักก็คือห้าเนาะค่ะเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ จั่งใดทางช่องก็สิได้มาตามเจ้ยศให้อีกคือเก่าค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่ความฝันก็ยังหาละฟันธงเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นเพียงแค่ความฝันซื่อๆค่ะ จั่งใดทางช่องก็สิมาติดตามให้อีกคือเก่าล่ะค่ะค่ะสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ